สวัสดีครับ วันนี้มาต่อกันในทฤษฎีบทที่ 6 นะครับ ยังอยู่ในเรื่องของอนุกรมอนันต์อยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องทฤษฎีบทที่ 6 ที่จะมาช่วยเป็นเครื่องมือของเราในการหาผลบวกของอนุกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไข กันอยู่นิดหน่อยนะครับในการพิจารณานะครับ โอเค เรามาอ่านทฤษฎีบทที่ 6 กันนะครับ กำหนดให้อนุกรมเรขาคณิตนะครับ มี a1 เป็นพจน์แรกนะครับ แล้วก็ r เป็นอัตราส่วนร่วม อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ a1 กับ r นะครับ ทีนี้นะครับมีอยู่ 2 เงื่อนไขนะครับ คือถ้า r เนี่ยมันน้อยกว่า1นะครับ อนุกรมนั้นเป็นลู่เข้า แล้วก็ผลบวกของอนุกรมเนี่ยจะเท่ากับเท่านี้เลยนะครับ ซึ่งมันสั้นมากๆ แล้วก็สามารถหาผลบวกได้อย่างรวดเร็วเลย และเราไม่จำเป็นต้องไป take limit อะไรให้เสียเวลาเลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่า มัน absolute r เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ มันก็จะเป็นลู่ออก นะครับ พิจารณาแค่นี้เลยครับ โดยมันจะเชื่อมโยงกับทฤษฎีบทที่ 2 ที่บอกว่า นะครับลิมิตของ r กำลัง n นะครับ ถ้ามันเท่ากับ0เนี่ยเมื่อ absolute r น้อยกว่า1ใช่ไหมครับ เพราะว่ายิ่งมันยกกำลังนะครับตัวเลขที่มันเป็นเศษส่วน1ส่วน2 1ส่วน3อะไรเงี้ยยิ่งยกกำลังนะครับ มันก็จะยิ่งมีค่าลดลงลดลงแล้วมันก็เข้าใกล้0นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น absolute r เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ มันก็จะไม่มีค่านะครับ เพราะว่ายิ่งเรายกกำลังไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคูณกับตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ มีค่าสูงขึ้นสูงขึ้นโดยที่ไม่มีค่าที่เข้าใกล้เลยนะครับ มันก็จะไม่มีค่าแล้วก็เป็นอนุกรมลู่ออก นะครับ อันนี้จากทฤษฎีบทที่2นะครับ ทีนี้มันมาเชื่อมโยงกับ อนุกรมเรขาคณิตอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดกันดูนะครับ ว่ามันทำไมถึงมี แบบฟอร์ม ที่ย่นย่อลงมาได้ถึงขนาดนี้ นะครับ โอเค สูตร Sn ของอนุกรมเรขาคณิตนะครับ ก็คือ a1 คูณกับ1ลบ r กำลัง n นะครับ ส่วนด้วย1ลบ r อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะจัดรูปให้มัน จัดรูปกันนะครับ ให้มันสามารถไปต่อได้นะครับ ก็คูณ a1 ไปนะครับ คูณเข้ามาก็จะเป็น a1 r กำลัง n ส่วน1ลบ r นะครับ จากนั้นเราก็แยกไอ้2ตัวนี้ที่มันลบกันอยู่นะครับ เป็น2พจน์ นะครับ พจน์แรกก็จะเป็น a1 ส่วน1ลบ r และทางขวาก็จะเป็นลบ a1 r กำลัง n ส่วน1ลบ r แยกได้แบบนี้ครับ สมมุติว่าเราต้องการหาผลบวก ของ อนุกรมอนันต์ใช่ไหมครับ เราก็จะปกติเราจะ take limit เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ take limit เข้าไปที่นี่ นะครับ limit limit นะครับทีนี้เราก็ลองมา take limit กันจริงๆนะครับ take limit ของ Sn เข้าไปโดยที่ n เข้าใกล้ infinity นะครับ ก็จะเป็น limit ของ a1 ส่วน1ลบ r นะครับลบกับลิมิตของ a 1 r กำลัง n ส่วน1ลบ r นะครับได้แบบนี้ครับ ทีนี้นะครับเรามาพิจารณากันครับตัว n เนี่ยเป็น infinity ใช่ไหมครับแต่ว่าพจน์ข้างหน้านี้นะครับมันไม่ได้มีค่า n อยู่เลยเห็นปะไม่มีค่า n อยู่เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นค่าคงตัวตัวนี้เลย นะครับก็จะได้เป็น a 1ส่วน1ลบ r ได้ค่าคงตัวนี้อย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือจะอยู่ที่ไอ้ก้อนนี้นะครับก้อนนี้เนี่ยมันมี n เป็นเลขชี้กำลังนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพิจารณา ตัวฐานของ r นะครับอย่างที่บอกไปมันเชื่อมโยงกับทฤษฎีบทที่2นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาพิจารณาว่าถ้า r นะครับ absolute r เนี่ย นะครับ absolute r น้อยกว่า1นะครับ ก็จะได้0นะครับก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะได้0เลย นะครับจากทฤษฎีบทที่2นะครับถ้า absolute r มันมากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับก็จะไม่มีค่า นะครับ ก็จะสรุปว่าเนี่ยลู่ออก นะครับเพราะฉะนั้น การที่มันเป็นแบบนี้นะครับการที่มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตเนี่ยเราสามารถที่จะหาผลบวกของมัน ด้วย แค่นี้ก็พอนะครับก้อนนี้ตัดทิ้ง นะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราพิจารณาค่า r ก่อนถ้า r น้อยกว่า1นะครับ ก็ให้หาผลบวกด้วยอันนี้เลย นะครับปิ๊งป่องปิ๊งป่อง นะครับแล้วก็ แต่ถ้า r มันมากกว่า1เนี่ยนะครับก็ตอบว่าไม่มีค่าแล้วก็ไม่ต้องหาอันนี้ นะครับเพราะว่ามันลบกับไม่มีค่ามันก็จะได้ไม่มีค่านะครับซึ่งมันก็จะเป็นลู่ออกนะครับโอเคตรงนี้พอเข้าใจเนาะ นะครับสรุปเลยก็คือ ผลบวกของอนุกรมอนันต์เนี่ยนะครับถ้ามันเป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับให้เราใช้สูตรนี้ได้เลย นะครับโดยที่ต้องพิจารณาค่า r ก่อน นะครับ r น้อยกว่า1ใช้สูตรนี้ r มากกว่า1ตอบลู่ออกไม่มีค่าโอเคไปครับ มาลองที่ตัวอย่างที่45ครับ อย่างเงี้ยคืออนุกรม เรขาคณิตอยู่แล้วนะครับเขาให้หาผลบวกของอนุกรมนะครับ โอเคเราก็มาดูว่า r คืออะไรนะครับ r ก็คือลบ2ส่วน3นะครับดูจากเนี่ย1แล้วก็ตัวต่อไปมันก็เป็นเนี่ยแหละค่า r เลยนะครับเพราะมันคูณ1มันก็ได้ตัวมันเอง นะครับ โอเคได้ค่า r แบบนี้แล้วนะครับซึ่ง เราก็จะพบว่า absolute r เนี่ย เท่ากับ2ส่วน3ใช่ปะซึ่งน้อยกว่า1นะครับน้อยกว่า1ก็แปลว่าเราสามารถใช้สูตรนั้นได้เลยนะครับ ดังนั้น นะครับเราก็จะบอกว่าผลบวก นะครับ ผลบวกของอนุกรม นะครับเท่ากับ1 a 1ส่วน1ลบ r ได้เลย ครับเราก็แทนค่าไปครับ a 1ก็คือ1เนาะ นะครับแล้วก็1ลบ r r ก็คือลบ2ส่วน3ครับเราก็จะได้เท่ากับ1ส่วน1บวก2ส่วน3ก็คือ5ส่วน3นะครับเอา3ย้ายขึ้นไปคูณข้างบนก็เป็น3ส่วน5นะครับได้คำตอบ3ส่วน5นั่นเองครับ เห็นไหมง่ายมากเลยนะครับ ทฤษฎีบทที่6เนี่ยมันเลยเป็น ตัวช่วยนะครับถ้าเกิดว่าเราพบว่าไอ้อนุกรมอนันต์เนี้ยเป็นอนุกรมเรขาคณิตเราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้เลย นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องจัดรูปนะครับปกติเราก็จะหา a 1หา r ใช่ไหมครับแล้วเราก็ take limit take limit ไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ได้คำตอบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีบทนี้มันช่วยเรา นะครับเพียงแค่ใช้สูตรนี้แต่ขอแค่ว่ามันเป็นอนุกรมเรขาคณิตจริงๆนะครับถ้ามันเป็นอนุกรมอื่นๆก็ไม่สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ โอเคไปต่อนะครับ ตัวอย่างที่46ครับ เราก็มาดูกันว่า ข้อนี้ใช้ได้ไหมนะครับ2ส่วน3กลายเป็น8ส่วน9กลายเป็น32ส่วน27นะครับข้างบนเนี่ยคูณ4เนาะ ข้างล่างคูณ3นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ r เท่ากับ4ส่วน3นะครับ r เท่ากับ4ส่วน3ดังนั้น นะครับจาก r เท่ากับ4ส่วน3ซึ่งน้อยกว่าซึ่งมากกว่า1นะครับดังนั้นอนุกรม ลู่ออกนะครับลู่ออกก็ไม่มีค่านะครับ เนี่ยสรุปอย่างนี้ไปเลยนะครับจากทฤษฎีบทที่6แค่นี้เอง นะครับ r นะครับ r คือ4ส่วน3นะครับมันมากกว่า1เพราะฉะนั้นยิ่งมีพจน์มากๆไปเรื่อยๆมันจะยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปไหนไม่รู้นะครับค่ามันก็จะ ไม่ลู่เข้าหาค่าใดค่าหนึ่งก็เป็นลู่ออกนะครับจากทฤษฎีบทที่6นะครับให้เราพิจารณาแค่ค่า r แค่นี้นะครับ โอเคต่อไปตัวอย่างที่47ครับ มาอ่านโจทย์กันครับ ถ้าปล่อยลูกบอลความสูง6เมตรนะครับแล้วลูกบอลกระดอนขึ้นมา 75% ของความสูงเดิมในแต่ละครั้ง นะครับจงหาระยะเคลื่อนที่ทั้งหมดในแนวตั้ง ของลูกบอลนะครับสิ่งที่เขาถามก็คือเนี่ยบอลเนี่ย6เมตร นะครับบอลมันก็จะเด้งขึ้นลงขึ้นลงสลับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็จะหดสั้นลงนะครับระยะเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ย เด้งดึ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 งแล้วก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแต่ว่ามัน กระดอนขึ้นมาทีละ75ใช่ปะก็ มันก็เด้งไปไม่มีสิ้นสุดอะ ใช่ปะ นะครับมันไม่มีสิ้นสุดนะครับในความเป็นจริงมันอาจจะมีสิ้นสุดจากแบบแรงเสียดทานของพื้นที่มันอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าในโจทย์ข้อนี้ก็คือมันจะเด้งโดยที่ สูงขึ้นมา 75% จากระดับเดิมนะครับแปลว่ามันจะเด้งแบบไม่มีสิ้นสุดนะครับแล้วเขาอยากรู้ว่าไอ้ระยะทางเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย นะครับมันรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับลูกบอลนะครับ เด้ง นะครับเด้งแบบนี้นะครับบนพื้นจากอันนี้6เมตรนะครับ เป็นเท่าไหร่เราวาดรูปไปเล่นๆก่อนก็ได้ ทีนี้นะครับ เราก็พยายามแปลงโจทย์นะครับว่า เรื่องนี้มันคืออะไรนะครับนี่คือโจทย์ปัญหาเนาะ นะครับ ถ้าเราไปเจอโจทย์เนี้ยข้างนอกนะครับเราก็อาจจะลืมก็ได้ว่านี่มันคือเรื่อง อนุกรมเรขาหรือเปล่าหรือว่ามันคืออะไรนะครับเราก็ค่อยๆทดไป นะครับโดยที่เริ่มต้นเนี่ยมัน6นะครับเริ่มต้นเนี่ยเด้งครั้งแรกเนี่ยมัน6เมตรใช่ปะ ครั้งที่2มันก็คือ6แล้วก็ คูณ 75% นะครับคูณ 75% ก็คือ คูณ75ส่วน100นะครับ75ส่วน100เนี่ยมันก็คิดเป็น3ส่วน4นะครับคิดเป็น3ส่วน4เนาะ นะครับครั้งที่3ก็จะเป็น6คูณ3ส่วน4แล้วก็คูณ3ส่วน4อีกทีหนึ่งก็คือ3ส่วน4กำลัง2นะครับดังนั้นเราจึง พบว่าเราสามารถสร้างอนุกรมได้นะครับในการบวก มันเข้าไป นะครับในการที่เราจะบวกระยะของลูกบอลที่เด้งขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยปล่อยลูกบอล6เมตรนะครับแล้วลูกบอลกระดอนขึ้น 75% นะครับของความสูงเดิมในแต่ละครั้งจงหาระยะทางที่เคลื่อนที่หาระยะทางที่เคลื่อนที่เนี่ย นะครับการที่เราบอกว่าครั้งที่2เนี่ยมันขึ้นมาเป็นระยะเท่านี้ระยะเท่านี้นะครับเราก็คิดแค่ว่า บอลเนี่ย มันเฉพาะขาลงใช่ปะเราต้องคิดขาขึ้นด้วย นะครับขาลงเนี่ยมันลง6เมตรแล้วมันก็ขาขึ้นเนี่ยมันขึ้น6คูณ3ส่วน4แล้วก็ลงอีก6คูณ3ส่วน4ใช่ไหมอันนี้คือครั้งที่1เนี่ยมันลงขาเดียวครั้งที่2เนี่ยมันทั้งขึ้นและลงครั้งที่3มันก็ต้องทั้งขึ้นและลงในระยะเท่ากันเพราะฉะนั้น ไอ้ครั้งที่2เนี่ยต้องคูณ2ด้วยแล้วก็ครั้งที่3ก็ต้องคูณ2ด้วย นะครับส่วนครั้งที่4มันก็คือ6คูณ3ส่วน4กำลัง3แล้วก็ต้องคูณ2ด้วยนะครับ โอเคทีนี้เราไปสร้างอนุกรมกันครับว่าเราจะได้อนุกรมแบบไหนพอสร้างอนุกรมปุ๊บก็สามารถแก้โจทย์ได้เลย นะครับเราบวกระยะทาง ที่บอลมันขึ้นขึ้นลงลงได้ทั้งหมดเป็นแบบนี้ครับ6นะครับครั้งแรกคือ6แล้วก็บวกกับ ทุกครั้งเนี่ยมันคือ2คูณหมดเลยใช่ปะแล้วทุกครั้งมันก็ต้องเป็น6คูณ2 6คูณ2หมดเลยมันจึงได้12ใช่ไหมครับในแต่ละพจน์ ตั้งแต่ครั้งที่2เป็นต้นไปเนี่ย นะครับก็เป็น12คูณกับ3ส่วน4แล้วก็บวกกับ12คูณ3ส่วน4กำลัง2บวก12คูณ3ส่วน4กำลัง3บวกจุดๆๆแล้วก็บวกกับ12คูณกับ3ส่วน4ยกกำลัง n ป่ะ นะครับยกกำลัง n ไหม นะครับก็คือบวกไปเรื่อยๆนะครับแบบไม่สิ้นสุดกำลัง n แล้วก็บวกจุดๆๆนะครับมันไม่สิ้นสุด ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่า เนี่ยหลังจาก6เนี่ย6เนี่ยเอาไว้บวกทีหลังนะครับแล้วก็จะมีระยะนี้ เนี่ยที่มันเป็นอนุกรม เลขาคณิต นะครับเนี่ยสีแดงเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นอนุกรมเลขาคณิต นะครับมันคืออนุกรมเลขาคณิตที่มี a1 เท่ากับ12คูณ3ส่วน4นะครับแล้วก็ r เท่ากับ3ส่วน4เนาะ พอได้แบบนี้นะครับ จากทฤษฎีบทที่6นะครับพิจารณาว่า r มันคือ3ส่วน4นะครับเนี่ย r มัน3ส่วน4ก็คือน้อยกว่า1ดังนั้น ระยะทาง ของลูกบอลที่ทำได้ก็คือเท่ากับ6บวกกับ a1 ส่วน1บวก r ทันไหมครับ6ก็คือมาจากตรงนี้เราแยกคิดไว้เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับอนุกรมของเรานะครับมันเป็นการตกของบอลครั้งแรก นะครับแล้วก็ไอ้ที่ขีดเส้นใต้เนี้ยก็คือตัวนี้ นะครับใช้สูตรจากทฤษฎีบทที่6นะครับเรามองว่ามันเป็นอนุกรม ก็จะได้6บวกกับ12คูณ3ส่วน4เนี่ยเราสามารถจริงๆเราสามารถตัดเลขได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับคือได้9นะครับได้9เพราะอะไรเพราะว่านี่ครับ4 3 12นะครับ3คูณ3เป็น9นะครับแล้วก็1บวก3ส่วน4นะครับอันนี้เป็น9นะไม่ใช่ a นะครับข้างล่างก็เป็น7ส่วน4เพราะฉะนั้นก็เป็น9 4 36 36ส่วน7นะครับ6บวก36ส่วน7ใช่ปะ เฮ้ยขออภัย นะครับเดี๋ยว ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ6บวก36ส่วน7ไหม เราใช้ a 1 a 1เป็นตัวนี้ นะครับ12คูณ3ส่วน4มันก็ได้9ใช่ไหมครับ แล้วก็ r ก็คือ3ส่วน4อ๋อมันลบไม่ใช่บวกนะครับขออภัย ก็ว่าทำไมเลขมันแปลกๆนะครับอันนี้ลบนะโทษทีครับ1ลบ1ส่วน3ส่วน4นะครับได้1ส่วน4นะครับ1ส่วน4แบบนี้โอเคเลขก็จะคิดง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับก็ย้าย4ขึ้นไปคูณ9 4 36นะครับโอเค ได้ละ42เมตรครับ นะครับ42เมตรตอบ42เมตร นะครับขออภัย แบบนี้นะครับ บางทีก็เบลอสูตรนะครับ1ลบ r นะครับไม่ใช่1บวก r โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตัวอย่างที่47นะครับใครที่ งงหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองย้อนกลับไปดูใหม่นะครับหรือว่าใครงงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ สุดท้ายครับตัวอย่างที่48ครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนกันบ้างครับโอเคเรื่องนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ เรื่องอนุกรมมาใช้ในการเปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วนได้ด้วย นะครับ ทีนี้มาดูกันครับวิธีทำอย่างไรนะครับ ตัวสุดท้ายละ นะครับจากไอ้ 5.4272 7 ซ้ำเนี่ยนะครับ ถ้าเราเขียนแบบกระจายออกมามันก็จะเป็น 5.427 27 ใช่ปะ27 ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จุดๆๆนะครับทีนี้นะครับวิธีการก็คือเราจะแยกตัวที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับตัวที่เกี่ยวข้องก็หมายความว่าตัวที่มันซ้ำๆกันเนี่ย นะครับส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือ 5.4 นะครับแยกออกมาแล้วก็บวกกับ 27 นะครับ กลุ่มแรก 0.027 นี่นะครับต่อไปก็เป็น 0.00027 นะครับเห็นปะเนี่ย 0.00027 อันนี้ คืออันที่2นะครับแล้วก็ ตัวต่อไปก็คือ 0.0 กี่ตัวเนี่ย5ตัวนะครับ1 2 3 4 5 2 7 แล้วก็บวกจุดๆๆนะครับพอได้แบบนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น เศษส่วน นะครับก็จะเป็น 5.4 บวกกับเราดึง 27 ออกมาได้นะครับแต่ยังไม่ดึงนะครับก็จะมองว่ามันคือ 27 นะครับ 0.027 เนี่ย27 ส่วน 10 กำลัง 3 ใช่ปะ นะครับมีทศนิยมอยู่ 3 ตำแหน่งนะครับก็คือ 10 กำลัง 3 อันนี้ทศนิยม 5 ตำแหน่ง นะครับก็คือ 10 กำลัง 5 นะครับ27 10 กำลัง 5 บวกกับ 27 10 กำลัง 7 นะครับบวกจุดๆๆ นะครับจากนั้นเราสามารถดึง 27 ออกมาได้นะครับดึง 27 ออกมาก็จะเป็น1ส่วน10กำลัง3บวก1ส่วน10กำลัง5บวก1ส่วน10กำลัง7บวกจุดๆนะครับไม่สิ้นสุด ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ก้อนนี้นะครับคืออนุกรมเรขาคณิต นะครับซึ่งเราก็จะสามารถใช้สูตรได้ นะครับสูตรของมันก็คืออะไรครับตรงนี้เราก็เขียนว่า a 1ก็คือก้อนนี้ใช่ไหมครับ r ก็จะเท่ากับ1ส่วน10กำลัง2 10กำลัง2ได้ไงเพราะว่านี่ครับ จาก10กำลัง3ไป10กำลัง5ใช่ไหมครับมันก็บวกเลขชี้กำลังไป2เพราะฉะนั้นมันก็คือคูณ1ส่วน10กำลัง2นั่นเองครับพอมัน1ส่วน10กำลัง2ก็แปลว่ามันน้อยกว่า1ใช่ไหมครับน้อยกว่า1ก็สามารถใช้สูตรได้ นะครับก็เลยจะเป็นเท่ากับ 5.4 บวก 27 คูณกับ a 1ก็คือ1ส่วน10กำลัง3ส่วน1ลบ r ทีนี้ไม่ลืมแล้วนะ1ลบ r ก็คือ1ส่วน10กำลัง2นะครับคิดเลขให้เสร็จสับนะครับก็จะได้เป็น 5.4 บวก 27นะครับก้อนนี้เป็น1ส่วน 1000นะครับส่วนด้วย1ลบ1ส่วน100ก็เป็น99ส่วน100นะครับเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็0ตัดกัน ตัดนะครับแล้วก็ ย้ายไอ้10 0ตัวข้างบนนะครับลงมาคูณ99ก็เป็นขออนุญาตเขียนขึ้นไปข้างบนนะครับเป็น 5.4 บวก 27 คูณกับ1ส่วน990จากนั้นเราก็ตัดเลขให้เรียบร้อยครับ ก็จะ คิดเลขออกมาแล้วนะครับตามกระบวนการทั้งหมดก็จะได้597ส่วน110นะครับ นี่ก็คือคำตอบของเรา นะครับจากตรงนี้เนี่ยสามารถคิดแบบไหนก็ได้เลยนะครับตามความถนัดจริงๆมันจบตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะคำนวณแบบไหนมานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการคำนวณเฉยๆแต่ว่าวิธีการก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับเป็นสำคัญก็คือแยกมันออกมานะครับแยกตัวที่ไม่เกี่ยวแล้วก็แยกตัวที่มัน ซ้ำๆออกมานะครับแล้วก็แปลงเป็นเศษส่วนนะครับเพื่อมองว่าค่า r คือเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้มองหาอนุกรมเรขาคณิตให้เจอแล้วก็แทนสูตร ตัวนี้ลงไป นะครับก็คำนวณออกมานะครับตอบ597ส่วน110นั่นเองครับ นี่ทศนิยมอันนี้สามารถแปลงเป็นเศษส่วนได้ตัวนี้นะครับอนุกรม นะครับเรื่องอนุกรมอนันต์ก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการแปลงเศษส่วนทศนิยมได้เหมือนกันนะครับน่ามหัศจรรย์มากเลย นะครับโอเค นะครับในทฤษฎีบทที่6นะครับในเรื่องอนุกรมอนันต์นี้ก็ จบไปแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จาก คลิปวิดีโอพวกนี้นะครับก็เดี๋ยว ครั้งหน้ามาขึ้นกันในหัวข้อใหม่นะครับสวัสดีครับ